สวัสดีครับ วันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Nindo Endless Hero นะครับ ก็เป็น เกม naruto มือถือเวอร์ชันใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าด้านในเป็นยังไงบ้างนะครับ ติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามนะครับเกมมือถือนะครับมาใหม่ก็สามารถรับชมนะในส่วนของใน playlist นะครับ แนะนำเกมมือถือได้ใน playlist ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับผมอ่ะไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะฮะผมขอแนะนำร้านเติมเกม ACK Game Topup Center นะครับเป็นร้านเติมเกมราคาถูกนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าหรือว่าเกมใหม่นะครับมีแพ็คต่างๆนะครับให้เติมอย่างมากมายนะครับผมสะดวกรวดเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะฮะก็นะครับอย่าลืมนะฮะเช็คเครดิตเพจใต้คลิปให้ด้วยนะกันนะครับผมอ่ะอย่าลืมแล้วกัน ACK Game Topup Center นะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ โอเคนะครับเข้าไปเลยโป้งเซิร์ฟหกนะฮะ ไอ้คากาชินะฮะอย่างเท่เลยนะครับผมบอกเลยเวอร์ชันนี้สนุกมากมีโค้ดแจกด้วยนะฮะ ไปดูกัน มาถึงทำอะไรก่อนให้สู้ใช่ไหม นี่ครับเป็นการต่อสู้แบบ หกต่อหกนะฮะภาพสวยด้วยนะฮะ ผมบอกกันเลยว่าเวอร์ชันนี้ภาพสวยเลย กราฟิกเสียงภาคนี่ค่อนข้าง เข้าอรรถรสมากๆนะฮะ อ่าการสู้ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะข้ามเลยแล้วกัน อ่าเราเข้าสู่เนื้อเรื่องของเรากันนะฮะ ซูนาเดะอ่าตั้งชื่อก่อนนะครับแน่นอนครับเรา เป็นนินจานะครับนินจา Plern Zone จัดไป go เดี๋ยวไปดูระบบเกมกันนะฮะผมบอกเลยว่าน่าเล่นโคตรนะฮะ อ่า let's go ครับเชื่อ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวละครก่อนเลยครับเราได้นินจามาใหม่ครับได้ซากุระมา ภาพสวยมากผมบอกเลยเป็นแรง A ครับตัวนี้ ไปครับ ผมปิดเสียงนิดนึงนะฮะไปที่ challenge นะครับผมไปเริ่มกันที่เนื้อเรื่องก่อนเลยนะฮะเขาก็จะให้เราเข้าไปสู้ครับแล้วก็เพิ่มตัวละครเข้ามานะฮะไป challenge ก่อนเลยครับนี่ครับโอ้ภาพโคตรสวยเลยคืออ่ากราฟิกระหว่างรอเกมนะครับค่อนข้างดีนะนา loading ครับทำทำได้ค่อนข้างดีอ่าไม่สอนครับผมเคยเล่นเกมตอนนี้แล้วนะฮะแต่ว่ากราฟิกดีมากนะฮะนี่ครับเลือก skill ครับแล้วก็โจมตี คือจริงๆระบบก่อนหน้านี้เขาเราเราเคยรีวิวนารูโตะแบบว่าเป็น Idle อาร์ พี จี เราไม่ต้องเลือก skill เองเนาะ แต่เคสเนี้ยมันเป็นอ่าคล้ายๆ Turn Based ครับ แล้วก็เลือกทีมเป็นจันจัดทีมหกต่อหกด้วย ผมชอบนะระบบการเลือกเลือก skill สู้เองอะ่ะ แล้วมันก็จะมีระบบ auto ช่วยเราด้วยนะ นี่ครับ skill สอง นี่ เดี๋ยวมี skill ultimate ด้วยนะครับ นี่ skill สองตัวบน อ่าโอเค นี่ครับถ้าไม่ตายครับ นี่ให้ดูภาพก่อนนะฮะ โอ้ทำดีนะฮะ ไม่ใช่ดูครับเดี๋ยวดู ultimate ของนารูโตะครับ ดูฮะ โอ้โห ดูครับ ภาพ เหมือนดูอนิเมะนะฮะผม อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม ปลดล็อกในส่วนของระบบ Ninja Upgrade Ninja Move อ่ะ ไปที่ Return to Menu ครับ อ่ะ ระบบเกมก็จะสอนเราต่อนะฮะ นี่ครับ มาสุ่มกาชากันเลยครับ กาชาฟรี เรามาดูกันว่าตัวละครอะไรนะ มันแจก วี ไอ พี ด้วยนะครับ เกมนี้ แล้วก็ตัวละคร S นะครับ เอส เอส อาร์ นะครับ เอส อาร์ นะ หลายตัวเลยนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดู อ่ะ ไปที่กากบาทนะครับ เล่นไปก่อน ฟอร์ม auto นะครับ นี่ครับ มีการจัดทีม auto ด้วย เราได้ตัวละครมาใหม่ไงเมื่อกี้เราก็กดได้เลยนะครับ อ่ะ ไปสู้ด่านต่อ เดี๋ยวรอระบบเกมให้อิสระก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปกดโค้ดกันนะฮะ แน่นอนครับเกมพวกนี้ก็จะมากับโค้ดที่ดีมากๆ ผมบอกเลยว่าเกมนี้โค้ดเยอะด้วยนะ คือเล่นได้สบายอ่ะนะครับ คือมันเล่นง่ายใช่ไหมเล่นง่ายเล่นสบายเราก็มีความสุขใช่ไหม จัดมา นี่ เดี๋ยวมีอัตราการคูณเพิ่มด้วยครับ เดี๋ยวมันจะปลดล็อกให้ ตอนนี้มันก็จะช้าๆหน่อย skill สอง นี่ครับ โดนไปดิ โดนไปดิ skill สองครับ ตูมอู้แรงโคตรเว้ย ใช้ได้ครับ อาผ่านผ่าน ผ่านผ่านไปที่เมนูครับ จัดไป เล่นตาม tutorial ก่อนนะครับ ระบบเกมแนะนำให้เล่นก่อนนะครับ นี่ครับ ระบบการอัปเกรดตัวละครนะฮะ เริ่มกันที่การเบรกก่อนมาแล้วกัน การอัพขั้นนะครับ เปลี่ยนสีนะครับผม นี่กลายเป็นสีเขียวแล้วนะ เป็นอ่าในส่วนของ rank common นะครับ อ่ะไป รับของระหว่างทางครับอ่ะสู้ดิ ต่อแล้วครับ ต่อเลย มันจะมีการเปิดกล่องด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำดาวได้นะครับ ครบก็จะเปิดกล่องได้เช่นกันนะฮะ Nindo Endless Hero นะฮะ อ่าครับนี่ครับระบบการเร่งนะครับ เร่ง speed ได้นะครับ ถึงคูณสองด้วยกัน เดี๋ยวก็จะมีระบบ auto นะ เพิ่มเข้ามา ตอนนี้เราสู้ไปก่อนนะครับ เล่นง่ายนะครับ เราภาพโอเคเลยอะภาพสวยเลยอะนี่ครับ ultimate skill กลุ่มเปล่า เดี่ยวใช่ไหม โอ้ skill เดี่ยวนะฮะ ตัวอื่นบ้างครับ เย้ โดน เฮ้ยโดนตีครับ เดินซากุระต่อยรัวครับ อือหือ โดนฮะลูกพี่ ไม่ลาโดนไปเด้ อ่าผ่านครับ ประมาณนี้เอาปลดล็อกแล้วร้านค้านะครับผม level list นะฮะ นี่ครับ รับกล่อง item ไป ประมาณนี้นะครับอุ้ยได้ชิ้นส่วนมาด้วยครับ ตัวละครฮีโร่นะฮะ นี่ตัวละครนินจานะครับ ไม่ได้ฮีโร่นะครับ นี่ครับ ชิ้นส่วนครบนะครับ ได้ซาสึเกะปะ อิรุกะนะฮะ ผมมองผิดคนละผมทรงผมกันนี่หว่า อ่ะ อัพเวลครับ อันนี้อัพแบบเร่งด่วนครับ เลเวลให้เท่าเพื่อนนะ โอเคไหม ประมาณนี้นะฮะ จัดไป นารูโตะครับ อ่ะ skill ครับ อัพ skill ได้นะ ก็สมมติตัวละครเลเวลสิบ เราก็จะอัพได้ถึงเลเวลสิบนะฮะ นี่จะเป็นท่า skill มันจะได้แรงขึ้นเนาะ อ่า เล่นง่ายนะครับ เกมพวกนี้ค่อนข้างดี ไป จัดมานะฮะ นี่สู้กันทั้งหลังป่านะครับ โดน โดน โดนครับ ตอนนี้มีละครสี่ตัวแล้วนะฮะ โดนครับ เรียบร้อย มาดิ แถวล่าง โดนครับ อืม โชริเคน ไป <laughs> คำราม คำราม โดนไป ซากุระ อือหือ งิดงิดเลยโดนไปครับ เรียบร้อยนะฮะ เวลอัพครับ อ่ะ มา challenge อ่า ไปที่ด่านนี้นะครับ challenge อ่า เล่นตาม tutorial ก่อนเลยนะฮะ ระบบ พี วี พี ระบบอะไรมีครบนะฮะ เพียงแค่คุณต้องปลดล็อกเลเวลไปเรื่อยๆ ให้มันด่านมันปลดล็อกนะครับ บางตัวก็จะตีได้แถวหน้าเดียว บางตัวก็จะล้วงแถวหลังได้นะครับ แล้วแต่ความสามารถแต่ละตัวนะ อ่า ไปครับ เฮ้ย บอสมาว่ะ นี่โดน อุ้ย แม่งถึกด้วย มาเลยครับ ถึกปะล่ะ ถึกเหรอ คำราม โดนครับ ตาย หน้าแหกไปดิ เรียบร้อย เลเวลขึ้นเดี๋ยวครับ เลเวลเก้าแล้ว อ่ะ ไปที่นินจาครับ ไปที่นารูโตะครับ ไปที่อัพดาวครับ มาแล้ว ระดับอัพดาวนะครับ ก็ อ่า จะสามารถที่จะเพิ่มความเก่งนะครับ ในแต่ละดาวที่เราอัพเนี่ยนะครับ ความสามารถมันจะเพิ่มขึ้น แล้วก็จะมีเรื่อง passive ปลดล็อกด้วยนะครับ เรานี่เราอัพไปเลยครับ อ่ะ เราต้องมีชิ้นส่วนของตัวละครนะครับ แล้วก็ใช้ อ่า สกุลตรงนี้ในการล้างได้นะครับ ใน ในการกดนะครับ เพิ่มดาวได้นั่นเอง อ่ะโอเค อ่าตอนนี้ระบบเกมก็เปิดอิสระให้เราเล่นแล้วนะครับนี่มีระบบ Lucky Push อ่ะอันนี้จะเป็นในส่วนของกิจกรรม Login ครับ มันจะให้เศษชิ้นส่วนนะครับของอ่าซาโซริมานะครับผมรวมครบ ห้าสิบ ก็เรียกมาใช้งานได้เลยนะฮะนี่ดูในเช็คอินนะฮะ แล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับ เจ็ด วันนะฮะ เจ็ด วันเนี่ยแจกอะไรบ้างครับ นี่เลยแจกตัวนี้เลยครับ ตัวละครนะครับ สาม ดาวระดับ S นะฮะ วันที่ สอง แล้วก็วันที่ ห้า ครับ แจกคาคาชินะครับระดับ S นะครับผม แล้วก็รวมถึงพวกไอเทมต่างๆนะครับ ตั๋วกาชานะครับเนี่ยสิบใบ ingot นะฮะ มันจะมี ingot ingot นะครับ ingot จอคุมปองนะฮะ กับ copper copper เนี่ยจะเป็นทองนะฮะ รับไปเลย อ่าได้ตั๋วกาชาด้วยนะ อ่ะ มีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนนะฮะ ก่อนที่เราจะไปกดโค้ดกัน ก็มีรางวัลที่เราจะได้รับนะฮะ ระบบ system แจกอะไรบ้างล่ะ นี่ครับ มาแล้ว Welcome นะครับ รับไปดิ Daily Free วี ไอ พี โอเค อ่ะ นี่ครับ ระบบเกมนะครับ แจก วี พี สิบ นะฮะ มาจากไหนครับ มาจากระบบเกมนะครับ ระบบเกมแจก วี พี สิบ ทุกคนนะฮะ เราไปดูกันนะครับว่า วี พี มันให้อะไรเราบ้างนะ แต่ก่อนอื่นเรารับของรางวัลกันก่อนไหม รับไปแล้วนะฮะ แถวบนก่อนแล้วกันนะฮะ Limit Limited Ninja นะครับ อันนี้จะเป็นตู้กาชานะครับ แบบแข่งกันนะ แข่งกันใช้ใช้เพชรละกัน แข่งกันใช้ ingot นะฮะ ก็ทำอันดับได้ก็จะได้ตัวละครไปอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้สุ่มฟรีก่อนนะครับ เฮ้ย ได้ไฟมานะครับ นี่ครับ ในแต่ละคะแนนเนี่ยก็จะมีเศษชิ้นส่วนให้เราด้วยนะ ส่วนรางวัลที่ชนะเนี่ยก็จะได้รางวัลตามนี้นะครับ ก็เป็นตัวละครอ่าฮาชิรามะนะครับ เซนจูนะฮะ ตัวนี้นะ อ่ากิจกรรมแรกนะครับ กิจกรรมถัดไปเป็นเติมเนาะ อันนี้เติมครั้งแรกนะครับ ผมจะพาไปดูทุกๆอันเลยนะ Private อ่า มาแล้วครับ กิจกรรมนี้นะครับ จะเป็นกิจกรรมที่เรามากดรับของได้นะฮะ ตั้งแต่ วี พี หนึ่ง เลยนะครับ เนี่ยใช้ สิบแปด เอง เนี่ยเราใช้ในส่วนของไอเทมชิ้นนี้นะครับ เนี่ยตานี่ครับ รับได้เลยนะครับ นี่มีของอยู่ สิบแปด หกสิบแปด นี่ได้ตั๋วกาชา ห้า ใบ นี่ชิ้นส่วนนี่ครับ อิตาชิชาร์ดนะฮะ โอ้โห เราสามารถกดได้ถึงนี่ครับ มาแล้วหนึ่งตัวครับ นี่ครับ จริงๆเรากดได้เลยนะ อย่างผมผมเองผมก็จะมากดแลกนะครับ แลกไปรับไปเลยครับ เรา วี พี สิบ ใช่ไหม เราก็แลกได้หมดอะ วี พี สอง ก็แลกได้ครับ โอ้โห ได้อย่างเยอะอะ วี พี สาม ได้เลยอีก ได้ชิ้นส่วนนะครับ ได้ทองนะครับ ได้พลังกาย นี่ครับอุ้ยได้มาร้อยชิ้นนะครับ รวมร้อยห้านะ เพราะเป็นตัวละครระดับ S นะฮะตัวนี้ นี่ยังไม่ได้กดโค้ดนะฮะ แจกลืมเลยนะครับ นี่ชิ้นส่วน อุ้ย ได้เป็น Legendary ด้วยนะฮะ อ่าแปดร้อยแปดสิบครับ อุ้ย ได้อีกร้อยห้าสิบนะ เรียกได้แล้วนะครับ ครบสามร้อยเรียกได้สองตัวด้วยทำมาแล้วครับตัวนี้ มาแล้วนะครับ นี่เลย วี เจ็ด นะครับ จัดไป พันสองร้อย มาแล้ว นี่เลย ซือเน มาแล้วครับ ตัวละครใหม่ วี พี แปด ครับ มารับไปเลยครับ อือหือ หนักๆอ่ะ ตอนนี้ โอ้โห ทองมีเป็นล้านแล้วนะ อ่ะ วี เก้า ครับ แจกอีกแล้วครับ โอ้โห บวกกันให้ลืมนะฮะ มา สุดท้ายครับ วี พี สิบ นะฮะ นี่เลย อุ้ย ของมันหกครับ เอาให้หมดครับ เอาให้ไม่เหลือครับ เรียบร้อย วี สิบเอ็ด ก็ต้องค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับผม อ่า ต่อมาครับ มีกิจกรรมพิเศษนะครับ มารับไปก่อน รับของเคมอไปเลย อือ อุ้ย ได้เศษระดับ S อีกร้อยยี่ครับ โอ้โห ยังไม่ทันได้กดโค้ดเลย แม่งก็แจกซะขนาดนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเติมเงินนะครับ gift pack โอ้โห ได้ตัวละครอีกแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกทีนึงนะครับ ว่าได้อะไรบ้างนะ อันนี้เป็น อ่า พลังกายนะครับ อ่ะ นี่กิจกรรมกดทองนะครับผม โอ้โห กดได้กี่รอบเนี่ย ไปครับ อืม อ่ะ กดไปนะครับ จนกว่าจดได้เจ็ดครั้งอ่ะ สองล้าน อ่ะ อ๋อ ทองหมดครับ อ่ะ โอเค ต่อมาครับ Lucky Cat ครับ จะเป็นได้ตัว Ingot นะ ผมมีพอมีอยู่นะ นี่กด Ingot ได้ Ingot นะฮะ เหมือนเกม Megamon นะ คล้ายๆกัน นี่รีวิวแบบฉบับเต็มเลย รอบเดียวให้จบคลิปนี้เลยนะฮะ สนใจอยากให้ทำต่อทำได้นะ กดไปเลยแปดครั้งนะครับ โอ้เพชรขึ้นมา หมื่นห้าพัน แล้วอะ ผมเรียกเป็นเพชรแล้วกัน เอาหมดแล้วนะครับ สิทธิ์ในการกด You have purchase อ๋อโอเค อ่ะ ต่อนะครับ Open Server ครับ รับไป นี่คือกิจกรรมเริ่มต้นเองนะ ยังไปไม่ถึงไหนเลยนะ คือแบบแจกเยอะแล้วอะนะฮะ Special Pack นะฮะ รับไป เนี่ยมีแพ็คให้เล่นเยอะมากนะครับ แจกอีกแล้วครับ โอ้โห ตั๋วกาชาแบบเต็มไปหมดทองเทิงเงิน ไม่หวั่นไม่ไหวอะ เศษชิ้นส่วนระดับ S นะครับ แจกอย่างเยอะ อ่ะ แจกครับ นี่คือมารับให้ดูเลยนะ เออ แม่งคุ้มจริงว่ะ อ่ะ กิจกรรมล็อกอินเจ็ดวันนะครับ แจกอีกแล้วครับ มีอะไรบ้างครับ อือ อ่ะ การ์ด flip ครับ ก็เหมือน Lucky Flip อะนะครับ เปิดฟรีได้สองครั้ง อยากจะเปิดเพิ่มก็ทำภารกิจทางด้านขวามือนะครับ ไม่ว่าจะเติมเงินลง fortune เคลียร์ dungeon ปกติ challenge ซื้อ stamina เราก็จะได้เปิดช่องชิ้นส่วนเพิ่มนะครับ รางวัลใหญ่ก็จะเป็นตัวละครนะครับ การ่าตัวนี้นะครับ ระดับ เอส สี่ สามดาวนะ โอเคไหมครับ ลองดูได้นะครับ อันนี้จะเป็นกิจนะครับ กด reroll นะฮะ รับของรางวัลนะฮะ ประมาณนี้ ถ้าอยากจะกดได้เพิ่มจากหนึ่งครั้งก็จะทำภารกิจทางด้านขวามือ โอเคนะ นี่ง่ายนะ ไม่ยากนะครับผม นี่ถือว่าเป็นภารกิจที่ง่ายมากๆนะครับ ต่อมานะฮะก็จะเป็นด้านล่างเนี่ย จะเป็นในส่วนของเข้าเล่น Adventure นะครับ อันนี้จะเป็น พี วี พี นะครับ อยู่ปลดที่เลเวลสิบห้านะ ถ้าเกิดว่าใครจะมาเล่น ส่วน Challenge เนี่ยก็จะเป็นการลุยด่านนะครับ อ่า รับของก่อน อันนี้ที่เรากดให้ดูตอนแรกใช่ไหม ต่อมา Adventure ครับ สามารถปลดตั้งแต่เลเวลสิบแปดนะครับ เป็นการลง Dungeon Adventure Road Dispatch Element Challenge อะไรพวกนี้นะครับ เหมือนคล้ายๆเมกามอนนะตัวนี้ เล่นโปเกมอนก็มาเล่นเกมนี้ก็จะคล้ายๆกัน อ่า ต่อมานะครับ เป็นระบบ quest นะครับ เรามารับก่อนเลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปกดโค้ดแล้วนะฮะ ก่อนที่เราจะ เดี๋ยวผมดึงตัวละครขึ้นมาก่อนดีกว่า ที่เราได้ชิ้นส่วนนะ ดูครับ ของโคตรเยอะนะฮะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ แต่ผมบอกก่อนเลยว่าเป็นเกมที่ดีมากๆนะฮะ อ่า ปิดไปนะครับ ไปที่นินจา โอเค นี่ครับตัวละครใหม่ นี่ครับชิ้นส่วนครับ เราได้มาแล้ว เราก็เรียกมาอีกหนึ่งตัว ยังไม่พอครับ เราก็เรียกมาอีกหนึ่งตัว โอ้โห ยังไม่พอครับ เราก็เรียกมาอีกนะฮะ นี่คือตัวละครที่แจกนะครับ อันนี้แจกจากเกมนะครับ แจกจากเกมหนึ่งเลย วี พี สิบ ของลืม นี่คือตัวละครที่แจกนะฮะ ระดับ S นะฮะ เรามีระดับ S กี่ตัวครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ระดับ S นี่คือใช้งานได้เลยนะ อืม ระดับ S คือใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องรอ ถ้า S S S บวกก็คือระดับเทพขึ้นมาอีกนะฮะ ระดับ S คือใช้งานได้เลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห ดูตัวละครของเรานะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามีใครบ้างนะฮะ อ่ะ โอเค ตอนนี้ตัวละครที่เรามีนะครับ ระดับ S เนี่ยจะมีหนึ่งตัวนะฮะ เราสามารถทำดาวได้เลย จัดไป โอ้โหหนึ่งตัวแล้วนะ นี่เลยนี่อีกตัวนึง โอ้โห นี่ทำดาวได้โคตรเยอะนะครับ เราก็ตีดาวไปดิครับ รออะไร สองดาว ตีดาวไปเลยนะ โอ้โห จัดไปก็ปาไปหกดาวแล้วครับ โอ้โห นี่ครับตัวละคร ตอนนี้เรามีตัวละคร S อยู่สามตัว สองตัวนะฮะผม อ่ะ เราไปตามล่ากันต่อนะฮะ ก็มีในส่วนของ Library นะฮะ ในการกดโบนัสนะครับ ว่าเราสะสมตัวละครอะไรไปแล้วบ้างนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของนี่เลยตู้กาชานะครับ ตอนนี้เรามีตั๋วกาชากิจกรรมหนึ่งตั๋วนะครับ เป็นตั๋วพิเศษนะครับ แล้วก็จะมีกาชาแบบปกติที่ใช้อินกอตกดนะฮะ นี่นี่จะเป็นตั๋วฟรีอ่ะ อันนี้จะเป็นอ่าชิ้นส่วนนะฮะอันนี้ก่อน limited ก่อนนะครับ อ่ากดไปตั๋วฟรี อ่าโอเคได้ process ได้อะไรมานะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไป กดโค้ดกันนะครับ อ่ะก็นะครับมาที่เฟืองนะครับ มันจะเขียนคำว่า gift code นะฮะอ่ะเรามากดโค้ดกันนะครับโค้ดแรกนะฮะ newbie เนาะ โอ้โห อ่ะโค้ดที่สองครับ Enlate Endo Endo Nendo Nendo นี่ อือหือมุ้ยได้ตั๋วกาชาด้วย แล้วก็ Enlate โค้ดที่สามนะ นี่นะ อือหือต่อมาครับโค้ดที่สี่ไปกันต่อเลย โค้ดที่สี่ นินจาหกหกแล้วกัน อือหือ ต่อมาครับ โค้ดที่ห้าป่ะ โค้ดที่ห้าครับอือหือ อ่ะต่อไปนะครับ อ่ะต่อมาโค้ดที่หก เป็นนินโดบ้าง หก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  อือหือแจกอย่างเยอะต่อไปครับโค้ดเจ็ด อือหืออย่างแหลมนะครับโค้ดเจ็ดแล้วนะ อ่ะโค้ดที่แปด โค้ดที่แปด นี่มานี่นะ โค้ดนินจา อือหืออ่ะต่อไปครับโค้ดที่เก้า โค้ดที่เก้า อ่ะประมาณนี้เนาะน่าจะนี้แหละ แมงก้าเกมนะครับอ่ะอุ้ย ต่อมาครับโค้ดที่สิบนะ เป็นโคโนฮามากดีกว่า โคโนฮา อ่า ต่อไปครับโค้ดที่สิบเอ็ด เปลี่ยนแค่นี้พอ อือหือแจกอย่างเยอะนะฮะต่อมาโค้ดสิบสองนะครับ อันนี้เลยครับอันนี้ไฮไลท์เลยนะครับโค้ดที่ สิบสอง นี่เลยครับฟรี เอส เอส อ้าวผิดเหรอ อ๋อลืมลืมลืมผมลืมใส่เลข ลืมใส่เลข นี่ตอนนี้ครับ ให้ เอส เอส เราสิบสองตัวครับดูครับอันนี้คือไฮไลท์ของเกมครับ แจกไปเลยสิบสองตัวโอ้โห ต่อมาครับโค้ดสิบสามนะฮะยังไม่หมดนะ อ่ะจัดมานะครับ December ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่ เออ อ่า หมดอายุนะ อ่า โค้ดสุดท้ายครับ โค้ดสิบสี่นะ Happy Weekend ประมาณนี้เนาะ น่าจะจบแล้วมั้ง อ่ะ โอเค ก็ได้หลักๆไป สิบสอง โค้ด แต่โค้ดสุดท้ายนี่แบบว่าโหดมากๆนะครับ ได้ตัวละครที่เป็น เอส เอส นะครับ ถึง สิบสอง ตัวด้วยกัน โอ้โห นี่ครับ อื้อหือ นากาโตะนะฮะ หนึ่งแล้วครับ โอ้โห โหดอีกแล้ว ตัวที่สองครับ อื้อหือ มาอีกแล้วครับ ตัวที่สามครับ อือหือ โคตรโหดครับ อิตาชิ ซาซูโนะ ตัวที่สี่ครับ อือหือ ซาสึเกะ ซาซูโนะ อย่างเท่นะครับ ตัวที่ห้าครับ โอ้โห โทบิดัน โทบิดามาเซนจูนะฮะ ตัวที่เจ็ด ตัวที่เจ็ดวะ จำไม่ได้ละ อือหือ ซารุโนบินะฮะ จัดไปอีกตัวหนึ่ง อือหือ ดูครับ อีกตัวหนึ่ง โอ้โห แจกอีกแล้วนะฮะ แจกเกิน แจกเกิน โอ้โห นี่ครับ โอ้โห ตัวนี้เลยฮะ คาคาชิ คามุย นี่อีกตัวหนึ่งครับ โอ้โห ดูครับ มินาโตะ โอเค อื้อหือ นารูโตะนะครับ นี่ อันนี้เป็นเซตโหมดนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ นี่คือตัวละครที่เรามีนะฮะ ระดับ เอส เอส หนึ่งตัว สองตัว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ตัวนะฮะ และ เอส อีกสองนะครับผม โอ้โห แจกยับจริงๆนะ อ่ะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะ สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาคลิปหน้านะครับผม